สวัสดีครับ พบกับรายการขุดหุ้น 5 นาที EP 2 กับนักขุดหุ้น Stock Mining ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2563 ครับ EA S-Curve ใหม่ หนุนเติบโต 30-40% บริษัท EA หรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ธุรกิจใหม่ แทบจะทุกธุรกิจของบริษัท EA นั้น บริษัทเป็นรายแรกในไทยที่บุกเบิก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เรือโดยสารไฟฟ้า โรงงานแบตเตอรี่ สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งผลิตสารเปลี่ยนสถานะจากน้ำมันปาล์ม จุดเด่นของบริษัท EA โครงการแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เริ่มผลิตปลายไตรมาส 3 ปี 63 นี้ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเริ่มขยับเพียงแต่ยังไม่ขยายวงกว้าง คาดการยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า My Spa One ปีนี้ 5,000 คัน ตั้งเป้าสถานีชาร์จ EA Anywhere ปีนี้ 1,000 จุด เรือโดยสารไฟฟ้าที่คนไทยรอคอยพร้อมแล้ว เหลือแค่รอกฎหมาย ยืนยันทีมบริหารมีปณิธานอยากให้ EA คงสภาพของ Growth Stock เรามาดูนะครับว่าสรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 ของ EA นั้นนะครับ ในปีนี้ 2563 ไตรมาส 1 พบว่ากำไรอยู่ที่ประมาณ 1,452 ล้านบาท หรือกำไรต่อหุ้นประมาณ 0.39 บาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญนะครับ EA ปัจจุบันมีค่า P ต่อ E อยู่ที่ 23.3 มีค่า P ต่อ BV อยู่ที่ 5.93 มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ 6.66 บาท อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 0.76 ปัจจุบันราคาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 นั้นอยู่ที่ 39.50 บาทครับ บ้านปูพลิกกำไร ราคาหุ้นดีด หลังแจ้งงบไตรมาส 1 กำไรโต งบปี 63 อาจพลิกมีกำไร แต่ไม่โดดเด่นมากนะครับ ภาพรวมการดำเนินงานในปี 2513 แม้จะพลิกมีกำไรสุทธิได้ที่ 1,452 ล้านบาท แต่ถือว่ายังไม่โดดเด่น เนื่องจากราคาถ่านหิน ราคาก๊าซธรรมชาติอยู่ในระดับต่ำ ขณะที่การเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจไปสู่พลังงานสะอาด ที่ยังมีการเจริญเติบโต ยังคงต้องรอการพิสูจน์ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับ แต่จะโดนผลกระทบจากระยะสั้นจากการเร่งลงทุนเพื่อปรับโครงสร้างธุรกิจในมือ ทำให้บริษัทมีภาระหนี้และก็ดอกเบี้ยจำนวนมากนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าว e-finance ไทย กูรูยังไม่แนะนำให้ซื้อสะสม จากการรวบรวมความคิดของนักวิเคราะห์ หลังจากผลประกอบการไตรมาสแรกออกมา พบว่าส่วนใหญ่มองว่าธุรกิจถ่านหินและก๊าซจะทำให้ผลประกอบการของบ้านปูยังไม่สดใส และไม่น่าเข้าลงทุนในขณะนี้ แม้ราคาหุ้นจะมีอัพไซด์อยู่ก็ตามนะครับ กรุงศรีแนะนำให้ถือราคาเป้าหมายอยู่ที่ 7.90 บาท ยวนต้าเก็งกำไร ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 7.8 บาท KGI แนะนำให้ถือราคาอยู่ที่ 7.60 บาทครับ เรามาดูนะครับว่างบการเงินไตรมาส 1 ปี 2563 นั้นกำไรของบ้านปูอยู่ที่ 1,712 ล้านบาท และกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.33 บาทครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 7.20 บาท P ต่อ E 149.83 P ต่อ BV 0.64 มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น 11.33 บาทครับ TAE ปันผลสูง 1 ในดัชนี HSET TAE จ่ายปันผล 2 รอบในปี 2562 ที่ผ่านมารวม 0.35 บาทต่อหุ้น ปัจจุบัน TAE ราคาอยู่ที่ 2.76 บาท Beauty ลูกค้าทยอยเข้า ออนไลน์มาแรง พุ่ง 200% Beauty รายได้เริ่มกลับ ชี้ลูกค้าเริ่มกลับมาช็อปสินค้า ร้าน Beauty ในห้างประมาณ 30-50% แต่ยังต้องรอประเมินต่อ รับส่วนใหญ่ตั้งใจซื้อมากกว่า ได้รับแรงกระตุ้น เตรียมเดินหน้ากลยุทธ์จูงใจ ใช้ออฟไลน์ออนไลน์ประสาน ชี้ออนไลน์พุ่ง 200% ซื้อสินค้าเป็นเซ็ต เห็นลางดีไตรมาส 4 หลังจีนเริ่ม book ตั๋วเข้าไทย เห็นลางฟื้นไตรมาส 4 นะครับ สำหรับแนวโน้มผลประกอบการเชื่อว่าไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ยังน่าจะซบเซา แต่คาดว่าน่าจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงปลายไตรมาสที่ 3 และมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติในไตรมาสที่ 4 เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวจีนได้เริ่ม booking เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยพอสมควรในช่วงไตรมาสที่ 4 นะครับ อย่างไรก็ดีไม่สามารถคาดหวังได้มาก เนื่องจากยังไม่ทราบสถานการณ์โควิด -19 ที่ล่าสุดนั้นจะระบาดอีกหรือไม่นะครับ ปัจจุบันราคา Beauty อยู่ที่ 1.81 บาท P ต่อ E 43.94 P ต่อ BV 5.96 มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น 0.30 อัตราปันผลตอบแทน 3.92% ครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนลงทุนควรตัดสินใจให้ดี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ